ออกอากาศไป 3 ตอนก็ถูกพูดถึงว่าเป็นละครที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับคนดูค่ะสำหรับละครชุดเลือดมังกรตอนเสือ นอกจากการแสดงที่เป็นธรรมชาติและเข้ากันได้ดีของอนันดากับคิมเบอร์ลี่แล้ว ความกวน อารมณ์ขัน และบทพูดที่สมจริงจากบทโทรทัศน์ก็เป็นส่วนเสริมสำคัญ ยิ่งยศปัญญานักเขียนบทมือทอง ซึ่งเป็นผู้รับหน้าที่ในส่วนนี้เล่าว่า ได้มีการสร้างปม และใส่รายละเอียดเพิ่มเติมจากนิยาย เช่นให้เรื่องราวเกิดในปี 2500 หรือที่พูดถึงกันมากอย่างชื่อที่พระนางเรียกกันบนเกาะ ก็เป็นความคิดร่วมกันกับผู้กำกับอ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่สำคัญคือคุณธรรมที่จะเป็นแก่นหลักของแต่ละเรื่อง รวมทั้งจะได้เห็นการพัฒนาของเรื่องราวด้วยค่ะ
มันมาถึงสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็ต้องปิดบังตัวเองไม่ให้รู้สถานภาพ ทีแรกก็ความคิดแค่นี้ แต่พอมาคิดต่อเราจะทำยังไงให้ตรงนี้มันพิเศษ สมมุติว่านางเอกบอกว่าดิฉันชื่อสายฝนเงี้ยไม่มีคนจำไม่มีแน่นอน <laughs> แล้วก็ดูต่อไปเถอะตัวละครชื่อจูมันจะมีตัวตนจริงๆ ใช่การออกแบบที่จะร้อยรวมให้5เรื่องมันเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
ก็คือคุณธรรม5ประการใช่
เสือคุณธรรมของเสือคือ
คือความซื่อสัตย์มันคือ การประกอบธุรกิจซึ่งมันมีการฉ้อฉล
อ่า
กลโกงอะไรกันทำนองนั้นแล้วก็มันก็ตีกระทบได้ถึงความซื่อสัตย์กับใจของตัวเองหรือแม้แต่นะระหว่างความรัก
ค่ะ
ระหว่างหญิงชายใช่การดำเนินเรื่องของตัวละครของละครเรื่องนี้มันจะมีพัฒนาการของมันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจับจ้องต้องจับจ้องทุกเบรกทุกฉากทุกตอนให้ได้เพราะว่าคุณอาจจะงงก็ได้ว่าเมื่อเปิดมาเจออีกตอนหนึ่งแล้วใช่โหมดเขาเปลี่ยนแล้วอ่ะมัน
ฟังจากที่ผู้เขียนบทพูดแล้ว เชื่อว่าคนดูจากที่เคยจิกหมอนหรือขำก๊ากกับเรื่องราวตอนติดเกาะคงจะต้องเปลี่ยนมาเตรียมผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาให้กับความรักของคนจากสองตระกูลที่ขัดแย้งกัน และเก็บเกี่ยวข้อคิดเรื่องความซื่อสัตย์จากละครเรื่องนี้ค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน